วันนี้พาทุกท่านมาหาข้าวเย็นกินที่ร้านลับแห่งหนึ่งของอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ชื่อว่าร้านปางอุ๋งนะครับ ไม่ได้มาโฆษณานะ แต่พามากินข้าว ดูบรรยากาศกันนะครับ ซึ่งหน้าฝนบางครั้งก็ออกไปเที่ยว บางครั้งก็ไม่สะดวกที่จะเดินทางไปไกลๆ ก็เลยนำบรรยากาศร้านอาหารในตัวอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมซึ่งมีร้านมากมายนะครับ ซึ่งร้านบางอุ๋งนี่ก็เป็นร้านลับๆนะครับ ต้องกดแผนที่ จี พี เอส ไปนะครับ เพราะว่าทางเข้านั้นก็ค่อนข้างจะลี้ลับนิดนึงนะครับ ซึ่งก็กดในเพจพากินพาเที่ยวนะครับ เราก็มาชมบรรยากาศก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะนครปฐมมีปางอุ๋งด้วยเหรอ คิดว่ามีแต่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ จะเป็นอย่างไรมาดูบรรยากาศไปพร้อมกันเลยครับได้แล้วครับ ข้าวเหนียวส้มตำข้าวผัดเล็กน้อยนะครับ เด็กๆชอบครับ เป็นอะไรที่กินง่ายนะครับ ก็ ก็มาหากิจกรรมสำหรับครอบครัวนะครับ ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ พากินพาเที่ยวทำบุญไหว้พระนะครับ ไปทะเลภูเขาน้ำตกนะครับ แล้วแต่เราจะไปนะครับ เพราะว่าไปกับครอบครัวนะครับ บางแห่งก็เป็นสถานที่จำกัดนะครับ บางแห่งเราอยากจะไปเที่ยวยอดดอยอะไรก็ไม่สะดวกนะครับ เพราะว่ามีเด็กเล็กนะครับ เหมือนอีกเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ไปกินไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เพื่อจะได้ตามรอยไปกันบ้างนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามนะครับ รายการไปถึงกลับให้ได้นะครับครับ ซึ่งร้านอาหารบางแห่งนะครับ ก็มีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะครับ ก็ถือว่าได้บรรยากาศดีครับ บางทีมีครอบครัวเล็กๆนะครับ เราจะมาทานข้าวอย่างเดียวเด็กๆก็อึดอัดนะครับ ยิ่งมีสนามวิ่งเล่นเดินเล่นด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่เด็กๆชอบนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัว กิจกรรมของครอบครัวหรือว่าเราจะมากับเพื่อนๆก็ได้นะครับ บรรยากาศดีครับ ครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็ เดินเล่นถ่ายรูปได้นะครับ บรรยากาศทั่วไปโดยรวมนะครับก็ถือว่ามีธรรมชาติมากๆนะครับต้นไม้เยอะดีร่มรื่นนะครับ เป็นร้านส่วนตัวร้านลับอีกแห่งหนึ่งนะครับก็แนะนำนะครับ อยู่นครปฐมกรุงเทพราชบุรีนะครับก็มากันได้นะครับมีร้านอาหารวิวสวยๆบรรยากาศดีๆแบบชนบทบ้านๆนะครับก็มีให้เลือกหลายร้านเลยนะครับเรียกว่า ส่วนตัวดีนะครับ กินข้าวเสร็จแล้วมาแวะดูปลาคาร์ฟปลาเงินปลาทองกันสักหน่อยครับเดี๋ยวเรา จะซื้อปลาไปปล่อยวัดนะครับไปถวายที่วัดพะเนียงแตกอยู่จังหวัดนครปฐมเหมือนกันนะครับซึ่งวัดพะเนียงแตกนี้เป็นวัดท่องเที่ยว ที่มีชื่อเสียงในอดีตก็มีองค์หลวงพ่อทาเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ คนที่ชอบเล่นพระเครื่องนะครับสาย hardcore รู้ดีครับ ว่าหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนั้นเป็น พระเกจิอาจารย์นะครับที่มีชื่อเสียงด้านแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ แล้วก็มหาอุดเมตตาด้วยนะครับได้โชคได้ลาภจากวัดนี้ก็หลายครั้งครับเลยซื้อปลามาปล่อย ที่ บ่อน้ำของวัดนะครับ เรียกว่า ปล่อยปลาเงินปลาทองนะครับให้ให้โชคให้ลาภนะครับหลังจากถูกหวยมาแล้วครับหลายงวดนะครับก็ซื้อปลามาปล่อยที่วัดนะครับ มาอยู่นี่แล้ว มาช่วย อยู่ดีๆอย่าซนนะลูกเออ มาอยู่กับพระกับหลวงพ่อแล้วอย่าซนนะลูก ซื้อปลามาปล่อยไว้ที่วัดพะเนียงแตกครับ อย่าดื้ออย่าซนนะลูกนะ เอาปลามาปล่อยที่วัดครับ ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ สาธุสาธุสาธุ อยู่หน้าวิหารหลวงพ่อรวยนะครับเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่อายุมากกว่าเจ็ดร้อยปีนะครับ สาธุสาธุ ก็มารับพรกันสักหน่อยนะครับ ปล่อยปลาแล้วรับพรกันหน่อยครับ ได้ถวายสังฆทานกันด้วย ชมบรรยากาศภายในวัดพะเนียงแตกสักเล็กน้อยนะครับ ด้านหน้านี้ก็เป็นสถานที่กราบไหว้นะครับมีพระศิวลีอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้วัดนะครับทำบุญทอดกฐินวันอาทิตย์ที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับท่านใดจะมาร่วมบุญ
รูปเหมือนหลวงพ่อทานะครับ
พระป่าสามัคคีหรือกฐินสามัคคีก็เรียนเชิญได้ที่วัดนะครับ
ให้ปิดทองกราบไหว้ พุทธรูป ให้ท่านได้ปิดทองมากมายหลายองค์เลยนะครับเป็นพระเก่าแก่ อายุมากกว่าร้อยปีทั้งนั้นเลยนะครับ พามาเที่ยววัดพะเนียงแตกนครปฐมนะครับ พระสังฆจาย ไทยพระสังฆจายจีนครับ นี่พระมหาจักรพรรดิครับ พระแก้วมรกตสามฤดูก็มีนะครับ ปิดทองกราบไหว้ขอพรเฮงๆรวยๆกันครับ มาทำบุญบ้างเที่ยวบ้างนะครับ
ก็พามาที่มณฑป หรือว่าวิหารหลวงพ่อทานะครับซึ่งด้านในมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ อายุมากกว่า สองร้อยปีนะครับเป็นพระประธานเก่าแก่ของหลวงพ่อทาองค์สีเหลืองที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในมณฑปครับ รูปเหมือนหลวงพ่อทานะครับหลวงพ่อทาเกิดสองสามหกหกละสังขารปีสองพัน สี่ร้อยหกสิบสองนะครับในอดีตหลวงพ่อทาก็เคยขี่ม้านะครับ ก็เลยมีรูปภาพมาฝากแฟนๆรายการนี่ก็เป็นอุทยานจำลองหลวงพ่อทาองค์ใหญ่นะครับ ก็หวังว่าคงจะถูกใจบ้างไม่มากก็น้อยขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ